เอามาตั้งใจดูดีกว่า กูดูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอายังไม่ตีเหรอ
รอขนนกครับแป๊บนึงครับ
อ๋องั้นดู MV ก่อนก็ได้ เอางี้นะถ้า lk ไม่มีเฟรมกูไม่แข่งละ ขออนุญาต cancel นะ ขอเอาง่ายนะคลิป4นาที17วิอ่ะกูขอ lk มีเฟรม1นาทีถ้าไม่ถึงไม่แข่งละ งอม ขออนุญาตถอนตัวนะ
มาตีให้กูดูดิ
ขออนุญาตหม่งเลยแหละยืนให้ตีเลยแหละ
แต่ผมได้6ทีเองนะ
ถ้า lk มีเฟรมไม่ถึง1นาทีนะรู้เรื่อง
แบ็คผม
แค่นั้นแหละ
30 กว่าทีแล้วพี่ไม่เกินหรอกเชื่อผมดิวิ่งไป
เพิ่มเหรอ
อะไรนะ
ตีเพิ่มเหรอ
ใช่ผมตีไปไม่ติด
เหมือนทหารออกลาดตระเวนถ้าใครขวางในสนามให้เอาหมัดประเคนบอกพวกมึงใส่กันให้เต็มเพราะโอกาสไป
ไป
ศูนย์รวมคือ All Star พัฒนาวงการให้มันครองกระดานมันต้องฝืนมึงจะทรมานให้มันคิดเหมือนวันแรกที่มึงรอมานานกลางปีกแล้วก็พร้อมทะยาน
หัวเท่าไหร่เนี่ย
ยุทธวิธีไม่มีพอประมาณรวมเข้ามาสร้างกันตำนานให้ผลงานมันพิสูจน์อุดมการณ์เข้ามาท้าทายระวังถ้าใจล้าจะตกตรงมาตายกูเดินมาไกลล้าทำสิ่งที่ใจรักสวรรค์ต้องไปคว้าไม่มีหรอกช้าไปสลับไว้ในชั้นมึงดูเอาในชั้นว่าชื่อของใครนั้นจะอยู่บรรทัดใดก่อเกิดภัยพิบัติให้ปัดผู้อ่อนแอในพายุและฝนจะพัดไปไอ้สัส
งานลานบ้านพี่น้อยจัดเลย
ทำกันในกองกันเองอยู่ไปเถอะไม่มีใครเขาจะมองนี่ออสตาไม่ใช่ฐานลำลองกะเก็บผลประโยชน์ในแมลงมันมาตอมดูยังไม่ไหวนะสมเพชไอ้ควายอยู่สูงกันเป็นหงไม่มีที่จะประคองถ้าจะมึงเก่งมาบรรลองอะออสตาไม่ใช่ที่ให้มึงนอนไอ้เหี้ยชาติในลานดูค่าประมาณก็จะดึงมึงมาตอกใส่กูลากประจานดวงมึงพามันนานน่าจะไม่มีจบที่มึงกลายเป็นศพเรียกกูฆาตกรรมฉันจะนั้นทำไมที่กูไปอยู่
อุ้ยปีศาจ โอ้ปีศาจน่ากลัว เยอะโคตรเท่อะ
อ๋อเดี๋ยวมันต้อง
JK โคตรเฟี้ยวอ่ะ
คนนี้เขามีขายอ่ะ
เอาดิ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 
อุ้ยเยสเจลดีเฮ้ยสุดขาวเลยเหรอดี
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มา
GMH
ผู้คนทำให้มึงระแวงอย่า
GPS
มึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกู
GPS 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 GPS
ออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันไอ้เชี่ย
แซกแซกซิกแซกซิกแซกเย้ ซิกแซกโคตรเฟี้ยว เฮ้ย lk ตอนไหนวะไอสัตว์นานแล้วไอ้เหี้ย เว้ย lk อ่ะโอ้ MK มาก่อนอีกโอ้ดูโบจัดมองโบจัดเลย มองแชมป์โบจัดไอ้เหี้ยโอ้โห กว่าจะมาไอ้เหี้ย เว้ย แชมป์ออตามาโอ้มาแป๊บเดียวด้วย มาช้ามาแป๊บเดียวแชมป์นะแชมป์เก่านะเฮ้ย เฮ้ย ไอที่ออก MV เนี่ยโดนกูตบไปหมดแล้ว มาก็ช้าไอ้เหี้ย มาก็มาแป๊บเดียวเว้ย ฉายจังเลยพวกแก๊งกลางๆนี่ฉายจังเลย
มีคนขายลาลิมา 4,500 500
เซ็งว่ะ แชมป์แม่งไม่มีบทเลยเหี้ยงง เฮ้ยเยสเยสมีอยู่เยสคู่ปรับคู่ปรับเยส JKLK ว่ะเอ้ยมีอยู่นะ
คนนี้ขายลาลิมา500อันเนี่ย
ได้อยู่นะ เดี๋ยวอยู่ ไอ้บอลใส่กับตัตติ เฮ้ยมีเฟี้ยวเนี่ย เฮ้ยแจ็ครีเปอร์มาด้วยเหรอ ชิมบังบอลมันเอาแกงอะไรไปลงวะ โอ้ยน่าดูอ่ะ น่าดูอ่ะ เป็นสังคังอะครับยืนเกาไข่กันอยู่นั่นมันเป็นสังคังกันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเล่นอาวุธ
โอ้ยแม่งเฟี้ยวไอ้มีแม่งเฟี้ยวจัดเลยว่ะเฮียเท่ว่ะ เฮียช็อตยืนนี่ขนลุกเลยช็อตยืนเรียงกันขนลุกจัดอะคุย เฮียเฟี้ยวจริงเนี่ยช็อตยืนเฮียขนลุกจัดอะ เนี่ยเฮียหมัดเดินนำอะเฟี้ยวจริงว่ะช็อตเนี้ยขนลุกว่ะคนดู
พออยู่ปะ
นี่เฟี้ยวว่ะสุดจริงว่ะน้อง
ขออนุญาตถือมาเชรอ
ลั่น
จ่ายมายังครับฮัลโหล
อ้าว จ่ายไปแล้วนะ
เรื่องไหน
นี่ปะ
ไอ้ร้านเรียกอะไรมึงเอาอะไรมาเก็บตู้
โอนไปแล้ว
มาเชผมจะเป็นสีดำบอส
ครับผมตีมีดไฟครับบอสทีที่126
ไปดิ ทีที่หนึ่งเริ่ม
ไป
ปวดขี้ปวดขี้ไอ้เหี้ยแล้ว
ใครปาใครสอไม้วะ กูไปก่อนเลยละกูไม่สน
ทีที่สองเริ่ม
อุ้ยใครปาขวานใส่กู
ได้ของกูไปติดทุกคนไอ้บ๊อบยังติดเลย
ทีที่สาม อู้ ทีที่สี่
โอ้ หมดแล้วครับบอส6 ทีหมูไม่ช่วยเลยเว้ย
เฮ้ยใครขายไว้เบบอกนะ
ฮัลโหลกู หมดโควต้าแล้ว ใครแม่งเฉาะไม้ฉอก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 ไม่รู้เนี่ย
ไอ้รามมึงเล่นปืนมึงจะตีไปทำเหี้ยอะไรวะไอ้ควายนี่มึงไม่เก็บของดันปืนใหม่อะ
อะไรนะบอส
มึงเก็บของดันปืนใหม่ดิมึงจะตีทำไมวะ
ไอ้รับมึงเอาไปลาลิมาเก็บตู้มึงก่อนกูรับลาลิมามา
ไอ้รามมึงเล่นปืนไม่ใช่เหรอมึงจะตีกูทำไมแบบมึงโง่ปะวะ
อยากมีไว้บอส
โอ้ยควายเดี๋ยวปืนใหม่ก็มาแล้วไอ้เหี้ย